มาพี่น้องพามากิน ยำข้าวปุ้น ใส่ด้วงสาคู มีกระดูกหมูพร้อม2ชิ้น นะด้วงตัวบักไงมีหลายชื่อนะครับด้วงอันนี้ ด้วงสาคูด้วง อะไรนะด้วงหัวมะพร้าว จากด้วงอย่างแน่บ่พี่น้องมาครับผม เมนูพิสดารบ่พิสดารนะวะใครก็กินอยู่ นี่กินง่ายๆครับพี่น้อง ใส่หอมปี ต้นหอมลงไปผักชีป้อม นะครับ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินนะครับเด้อ แซ่บ เอาปุกลุกดู ตัวด้วงอะไร หนึบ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  อร่อย แซ่บครับ ดุกมุ เข้ากันพี่น้อง ตัวด้วงเนี่ย เขานวลในตัวเขาแล้วครับทอดกรอบๆ ทอดน้ำมันละลายด้วยแต่ผู้มักครับ แต่ว่าLuiNeeทอด อันคนก็จะคั่วเอา ทำไปคั่ว กินง่ายอยู่ง่ายให้เรา กินค่ะ ถ้าก้อยตะเขาก็จะแซ่บอยู่พี่น้อง แล้วแต่ผู้มักนะครับเด้อ หอม หอมข้าวคั่ว มืดเนี่ยครับพี่น้อง ว่าไม่ได้ยำขอบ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  ใส่ผักหลายเพิ่ม อะไร นี่อยากเชิดไก่อ่ะ เป็นอยากย่าง หืม ให้พี่สกายพาไปไป อยากย่างหาเลาะ จำพี่สกายเหรอ หมดถาดแน่นอน โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ